สวัสดีครับพี่น้องพอกันอีกที่เก่าเนาะครับวันนี้ ตรงกับวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ผมสิพามาเบิ่งกบ อันนี้ลูกกบนะครับ ไอ้หวกมันมันเป็นลูกกบนะครับนี่ เป็นอะไรพี่น้องเอาหวกมาได้สามมือนี่ละ เอามาตั้งแต่วันที่อะไร วันที่สอง สามสี่ห้าสามมือพอดีนะครับ เอามาจากอาจารย์นุ่นนะครับผมไปฝากรพอไว้ให้นะครับ เอามาลงน้ำไปสามมือพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยขึ้นคักขึ้นเนี่ยพี่น้องแดดมันร้อน ถึงมันแข็งแรงนะพี่น้องเบิ่งเนี่ย กบนี่ผมปล่อยสายได้นี่ พ่อพันธุ์นี่จากพยัคฆ์แม่พันธุ์นี่จาก นครพนมนะครับนี่สายพันธุ์นี่ ขึ้นเร็วแข็งแรงอีดีพี่น้องเบิ่งเนี่ย พี่น้องว่าเป็นไงพุ่นน่ะเบิ่งใกล้ๆ ชุดแรกก็ขายไปหมดแล้วล่ะพี่น้องชุดแรกชุดที่ผมลงมา ชุดที่สองขายไปทั้งหมด ยังหน่อยๆ อันนี้ชุดที่สามเลยพี่น้อง เบิ่งเลยพี่น้อง คักบ่ แต่เก่านี่สิมีอันนั่นเด้ แต่เก่าสิมีหวกว่าดึงหางเขาเด้ ดึงหางไดโนเสาร์ อันนี้แทบสิว่ามีตัวตายเลยพี่น้องก็มีตายอยู่ นะครับเขาดึงหางกันลงน้ำนะครับมันแข็งแรงมากนะพี่น้อง แข็งแรงที่สุดเลยนี่เห็นบ่ ควายสายพันธุ์ดีๆมันควายแข็งแรงนะครับ บ่ติตักนี่ตักบ่ท่านเห็นบ่บ่ท่านเตรียมบ่บ่ท่านนะครับ นี่ผมบ่นี่ผมนี่ ผมจะมาใส่ไว้ไว้บ่นี่ละหนึ่ง ผมกำลังเปิดน้ำอยู่ผมเดียว มืออื่น ผมเดียวปูนขาวมาเทลงให้มันแห้งๆมือหื้อยังเสียวลงนะครับนี่ นี่ลงบ่อนี่นะครับที่เลยเอาลงเป็น กบน้อยกันนะครับเอามาเลี้ยงไว้ ลงจากบ่อนี่นะครับนี่ งามครับว่าพี่น้องว่า ว้าเต็มแพร่เลยไหมผมวันนี้บ่เต็มบ่แพร่ลงไป เต็มเลยไม่มีหมองไว้เลยพี่น้อง อากลากเลยผู้วนมุนมุมอยู่ แพร่บ่พอเดี๋ยวแพร่มาต้องอีกดิผมว่า สวยงามป่ะพี่น้องกบมีอย่างมางามมานี่อุบาทเลย เบิ่งเนี่ยพี่น้องพุ่นน่ะ กำคือมึงไงเบิ่งนะมันเบิ่งไกลๆเบิ่งเบิ่งขยายเบิ่ง พวกนั่งต่อกันนี่ไหมพี่น้อง ต่อกันหลักลากเงาหลักลากมึงเนี่ยนั่งขี่คอขี่ข้อกันบุ่มบั่มบุ่มบั่มอยู่พี่น้อง นี่ นี่บ่อใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้สองหมื่นตัวพี่น้องนี่ ชุดนี่ ขึ้นมานี่ผมเอาประจำก็หมื่นห้าผมว่า นี่ขึ้นมาที่เลยบัว มันขึ้นมารู้สิคักขึ้นเนี่ยผมว่า บ่ต่ำกว่าหมื่นห้าเลยที่ขึ้นมานี่กองอยู่นี่ที่เราเห็นนี่ผมว่า มีสองหมื่นขึ้นมาหมื่นห้าก็สิเหลืออยู่ห้าพัน ครับ ผมมามาชุดนี้มันมีผมมาเก้าสิบโล เก้าห้าสี่ห้าประมาณสี่หมื่นห้าห้าหมื่นนะ ประมาณห้าหมื่นตัวน่ะ แต่ว่าเต็นก็แล้วมันสิเหลืออยู่สองหมื่นสามหมื่นนี่ว่าพี่น้องยังสิไปใส่หมดบ่ กินกันเนี่ยตายเนี่ยนะครับนี่ เลยมาถ่ายเบิ่งกบงามนะครับ เนี่ยเรื่องเรียนวางไรเนาะเนี่ยเรื่องเรียน ออดี้ฟาร์มนะ ที่บ้านไว้ มาสั่งเด้อเฮียเด้อกบหน่อย เอาที่เป็นกบนี่ผมจัดให้ได้เลยนี่สบายสบายเลยนี่ ส่งหอทีเด้อเฮียเอ้ย นี่แล้วว่าหากบหน่อยนะว่า เอาตั้งแต่กบว่าแต่ตัวเป็นตัวกบเราสิเอาเลยแล้วว่าตัวน้อยเอาตัวใหญ่หลายมันแล้วว่า ตัวใหญ่หลายขันเลี้ยงเอาตัวน้อยมางามๆแล้วว่า ก็เลยจัดไปรอเราอยู่เฮียเลี้ยงดิเราสิมาว่าจังไรบุญ นะครับ อ้วน มูนี่ก็หลายเดิมูนี่พี่น้องนั่งอะไรอยู่นี่ละกบไปต่อยอยู่ บัวนี่ โอ้บ่อหนึ่งกำลังเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดทันแล้วนะครับ พุ่น พาขึ้นมาได้บ่อนี่ขายได้พี่น้องเห็นบ่นี่ เรียบร้อยได้นี่ นี่เรียบร้อยแล้วเด้ เดี๋ยวอยู่สอง เดี๋ยวอยู่สองกระช่างนะครับ กระช่างน้ำเดี๋ยวสองกระช่าง ก็ขายไปเนี่ยเหรียญหน่อยนิดเดียวพุ่นเดียว นี่เอาเอาสำรองซื้อตัวน้อยไปซื้อนะครับ หานี่ขายเรียบร้อยแล้วพุ่นเดี๋ยวอยู่กระช่างเดียว มู่นั้นก็ขายเลยได้อพี่น้องเหรียญสำรองไว้ซื้อๆนะครับ เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้เนาะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเปิดให้เบิ้ง กดปลูกต้นตะไคร้ลืมซับต้นตะไคร้ด้วยพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ